พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้ทองฟังทางนี้เด้อ ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านพองกาแฟ ร้านนี้เนี่ยแค่เห็นคาร์เนชั่นตั้งเรียงอลังการอยู่หน้าร้านมองเห็นแต่ไกลก็รู้เลยว่าต้องอร่อยแน่นอน วันนี้เราก็ขอสั่งเป็นเมนูนมชมพูและชาไทยสักหน่อย ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้คาร์เนชั่นทุกเมนูเลย ใช้เป็นคาร์เนชั่นข้นหวานและคาร์เนชั่นเอ็กตร้า อีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องสั่งก็คือกาแฟโบราณ เมนูนี้เนี่ยเขาจะใส่นมคาร์เนชั่นเน้นๆ บอกเลยว่ากลมกล่อมเข้มข้นสะใจเวอร์ และตอนนี้คาร์เนชั่นเขาก็ยังมีกิจกรรมสำหรับผู้ประกอบการ เพียงแค่ตกแต่งร้านให้สวยและอลังการสุดๆ ด้วยผลิตภัณฑ์คาร์เนชั่นชนิดไหนก็ได้ รางวัลใหญ่สร้อยคอทองคำและรางวัลอื่นๆ เช่นร่มผ้ากันเปื้อนสินค้าคาร์เนชั่น และส่งภาพเข้าประกวดตามเงื่อนไข เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมลุ้นเป็นร้านสวยได้แล้ว สามารถตรวจสอบรายละเอียดกิจกรรมและดูกติกาได้ที่บ้านเขียวตามนี้เลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เท่านั้นเด้อ
จัดเรียงให้มันหลายๆ ให้มันงามๆ กะเรียกเงินเรียกทองได้แล้วค่ะ ลูกค้าเห็นคาร์เนชั่นมาแต่ไกลก็มั่นใจแล้วค่ะ ว่าร้านนี้อร่อย
มาลองกาแฟโบราณกัน อันนี้จะมีความเข้มข้นกลมกล่อมหอมกาแฟ ส่วนนมชมพูกับชาไทยเนี่ย อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยเข้มข้นหอมมันขนาดนี้ชาวขอนแก่นต้องห้ามพลาดเด้อ คาร์เนชั่นหาซื้อง่ายนิดเดียวที่ CJ ใกล้บ้านได้ทุกสาขาทั่วประเทศ โปรโมชั่นสุดปังบอกเลยต้องไปตำแล้วนะ